ฌอห์นจินดาโชติขอแฟนสาวแต่งงาน ข้อความสุดโรแมนติก เตรียมสละโสดขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงอีกคู่ค่ะสำหรับหนุ่มฌอห์นจินดาโชติหลังคบหาดูใจกับแฟนสาวนอกวงการ เพชรพิพัชรามากว่า 3 ปี และมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ออกมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดหนุ่มฌอห์นได้ลงภาพประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมเป็นภาพมือของแฟนสาวที่สวมแหวนเพชรเม็ดงามที่นิ้วนาง พร้อมกับข้อความที่เจ้าตัวได้เขียนขอแฟนสาวแต่งงาน ซึ่งเป็นประโยคที่น่ารักสั้นๆ แต่สุดแสนจะโรแมนติกว่า ขออนุญาตเป็นสามีเราจะได้ไหม พร้อมกับเขียนแคปชั่น Dear October ขออนุญาตเป็นสามีเราจะได้ไหม จากจินดาโชติณกรุงปารีสที่บ้านชั้น 4 ทิน 6 เวลา 23:39 นาทีถึง 2:45 นาทีจากค่ำของวันที่ 27 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 28 ตุลาคม 2565 ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิง ที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลามค่ะ